ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมช่อง moneyonline นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็สำหรับผู้ติดตามใหม่นะครับ ในช่องก็จะมีทั้งเว็บเคลมกับเว็บบอทให้เพื่อนๆเลือกทำกันได้เลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจเว็บไหนก็เลือกทำกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่รู้ว่าเว็บไหนเว็บนี้ยังถอนอยู่หรือเปล่าก็ทัก พิมพ์คอมเมนต์คอมเมนต์ของคลิปคลิปนั้นมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาแนะนำเว็บ เว็บนี้เลยนะครับ เว็บเคลมเหรียญฟิโอล่านะครับ ก็ตอนนี้มีผู้ใช้อยู่ทั้งหมด สี่หมื่นสองพันหกร้อยห้าสิบแปด คนนะครับ เหรียญที่ได้รับไปแล้วก็ประมาณนี้จำนวนเหรียญที่ถอนออกก็ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่ถอนออกนะครับ ก็จะมีเป็น faucet ลิงก์สั้นนะครับ แล้วก็จะมีเป็น อันนี้จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ อันนี้จะเป็น พี ที ซี อันนี้จะเป็น auto faucet นะครับ อันนี้จะเป็นความสำเร็จนะครับ หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูวิธีการลงทะเบียนนะครับ ก็ให้เราใส่ ตรงนี้เป็นอีเมลนะครับ ข้างล่างนี่ก็จะเป็น password นะครับ ตรงนี้ และอีกอันนึงก็จะเป็นยืนยัน password แล้วก็ reCAPTCHA แล้วก็กดเริ่มได้เลยนะครับ โอเค ผมก็ได้สมัครไว้แล้วก็เข้าสู่ระบบปุ๊บ แล้วก็ reCAPTCHA ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ reCAPTCHA ก็ประมาณนี้นะครับ รถแท็กซี่ ไม่มีแล้วก็รีบันไดนะครับ นี่นะครับ พอเสร็จปุ๊บเราเข้าสู่ระบบได้เลยนะครับ ผมก็สมัครมาพร้อมเพื่อนๆเลยนะครับ หน้าเว็บก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญฟิโอล่าก็คือหนึ่งเหรียญจะได้ห้าซาโตชิเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนผูกผูกฟิโอล่ากับ เหรียญฟิโอล่านะครับ ที่เป็นกระเป๋าใน market นะครับ ก็ ถอนได้หนึ่งเหรียญห้าซาโตชินะครับ ก็จะมีเหรียญตอน litecoin Dogecoin นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเรียกร้อง faucet ตรงนี้นะครับ ใช้เวลาน้อยนะครับ ทุกๆหนึ่งนาทีจะได้รับอยู่ทั้งหมด หนึ่งแสนเหรียญนะครับ ไม่จำกัดวันไม่จำวันหนึ่งทำเพื่อนๆมีเวลาเพื่อนๆทำได้ทั้งวันเลยนะครับ ไม่จำกัดนะครับ ก็วิธีการทำนะครับ เรือนะครับ อันนี้เรือ เรือแล้วก็กดยืนยัน ก็อันนี้เราก็มาแก้ captcha ตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ เก้า สี่ ห้า นะครับ เก้า เก้า สี่ สี่ ห้า ตรงนี้ปุ๊บแล้วก็กดรับรางวัลข้างล่างนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็รออีกหนึ่งนาทีนะครับ นี่นะครับ ผมก็ได้มาอีกหนึ่งแสนเหรียญกดตกลงเลยนะครับ นี่นะครับ รออีกหนึ่งนาทีมาทำใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดู อันนี้จะเป็น auto faucet นะครับ ก็คือทำ short link แล้วก็มาทำตรง auto faucet ตรงนี้นะครับ โอเค แล้วก็มาดูตรงที่ auto faucet ก็คือถ้าเราทำนะครับหนึ่ง หนึ่งครั้ง จะได้อยู่ที่ทั้งหมด หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญนะครับ ก็อันนี้ หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญเหมือนกันนะครับ นี่นะครับ หนึ่งแสนสามหมื่น เหรียญเยอะมากนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็นี่นะครับ ถ้าเราทำทั้งหมดเหรียญทั้งหมดนี้จะเราจะได้เหรียญทั้งหมดตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็น พี ที ซี คือการดูโฆษณานะครับ ก็ถ้าเราดูตอนนี้ของผมแต่ละวันจะขึ้นไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าดูหนึ่งวันอันนี้ของผมก็จะได้อยู่ที่ ห้าหมื่น เหรียญนะครับ โอเคก็ประมาณนี้เราก็กดไปเลยใช้เวลาห้าวิก็ต้องขึ้นอย่างนี้นะครับ เขาก็จะนับเวลาถอยหลังนะครับ โอเคก็ครบแล้วนะครับ แล้วก็กด recaptcha ตรงนี้เลยครับ บันไดปุ๊บแล้วกดตรวจสอบตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็จะขึ้นเป็นโฆษณาเมื่อกี้นะครับ โอเค ผมก็ได้มาอีก ห้าหมื่น เหรียญนะครับ โอเค เว็บนี้ก็จะมีประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็นบัญชีประวัติศาสตร์ ก็คือประวัติการถอนเงินนะครับ อันนี้จะเป็นเงินฝาก ผมก็ไม่แนะนำให้เพื่อนๆฝากนะครับ ตอนนี้จะเป็นการลงโฆษณา อันนี้จะเป็นเสี่ยงดวงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลิงก์สั้น อ่า อันนี้มีมาอีกหนึ่งโฆษณานะครับ ได้มาอีกทั้งหมด หนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพัน เหรียญนะครับ สิบห้า วินาทีนะครับ ก็เพื่อนๆก็ลองมาทำกันดูได้นะครับ เว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก่อนถ้าเวลาตรงนี้ครบหนึ่งนาทีแล้วนะครับ เราก็มาเคลมตรงนี้ใหม่ได้อีกสักรอบนึงนะครับ ไฟจราจร ปุ๊บ จักรยานยนต์ ก็เว็บนี้ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็ พี ซี เลยนะครับ นี่นะครับ โฟร์ ทู ทรี นะครับ แล้วก็กดรับรางวัลตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็ได้มาอีกหนึ่งแสนเหรียญนะครับ ก็มาดูหน้าเว็บตอนนี้เหรียญผมมีอยู่ทั้งหมด สองแสน นะครับ สองแสนห้าหมื่น ทำแป๊บเดียวนะครับ นี่นะครับ ได้มาแล้วครับ สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเข้ากระเป๋า Faucet Pay สักครู่หนึ่งนะครับ โอเค ตอนนี้ผมก็เข้ามาในกระเป๋า Faucet Pay แล้วนะครับ ก็เพื่อนๆจะถอนเป็นเหรียญอะไร เพื่อนๆก็ดูแล้วก็มาเอาลิงก์กระเป๋าไปใส่นะครับ ผมก็จะถอนเป็นเหรียญ ถ้าตอนถ้าเหรียญ Fiora นะครับ ผมยังไม่ได้ผูกกระเป๋าของลิงก์เอาลิงก์กระเป๋าของ Fiora นะครับ ผมก็เลยต้องไปถอนเหรียญอื่นแทนนะครับ งั้นผมขอถอนเป็นเหรียญ Dogecoin แทนนะครับ ผมก็เข้าไปที่ Faucet Pay แล้วก็เข้าไปที่คำว่า Deposit ตรงนี้นะครับ ฝากเงินตรงนี้ ผมก็มาก๊อปลิงก์กระเป๋า Dogecoin ไปใส่นะครับ นี่นะครับ แล้วเราก็วางจำนวน สองแสนห้าหมื่น เหรียญนะครับ ก็เพื่อนๆทำเนี่ยนะครับ อย่างผมทำแป๊บเดียวผมก็ได้ สองแสน ถอนได้เลยนะครับ ไม่จำกัดนะครับ แล้วก็กดที่คำว่าถอนได้เลยนะครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ หกห หมื่นสองพันห้าร้อย ซาโตชิถูกส่งไปยังบัญชี Faucet ของคุณแล้วนะครับ แล้วก็เข้าไปดูที่ Faucet Pay นะครับ แล้วก็รีหน้า Faucet Pay ครั้งหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็กดกลับมาหน้าแดชบอร์ดผู้ใช้นะครับ นี่นะครับ เว็บนี้ฟรีโยล่านะครับ ก็จ่ายมาแล้วนะครับ หกหมื่นสองพันห้าร้อย ซาโตชิ Dogecoin นะครับ โอเค เว็บนี้ก็จ่ายจริงนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ